สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นตัวมิสึอิเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือผมลงแรงตอนตีสี่นะครับ มาเริ่มเกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่า นี่มาถึงแล้วกดเลือกเลยอย่างรวดเร็ว ว้าว ทีมนี้ก็โอเคนะครับซากุระงิ อาคาชิ เอ้ย อาคางิ เออ มา เริ่มเกม เอายังไง ยังไง หมุนไปหมุนมาก่อน ชูตไป อ่ะ เขาส่งไม้ผมมา ฟึบ เรียบร้อย เดี๋ยวคอยดู ชูตไปก่อน ทักทายไป อืม ไม่เข้า ยังไงซากุระงิรีบาวได้ ฟึบ เข้าไป อือหือ ตบอีกแล้ว ยังไง อือหือ ไม่เป็นไร ตามแค่สองลูกเพื่อน มา เริ่มเกมกันใหม่ เซตใหม่ มันเอาอีกแล้ว โอ้โห มันตบอีกแล้ว อ้าว เพื่อนยังส่งมาไม่หยุดไม่หย่อน อ้าว ผมก็ยิงเรื่อยๆ เอาถ้าส่งมาไม่หยุด ผมก็ยิงเรื่อยๆ มาเพื่อน rebound ได้เหมือนเดิม มาชุด มันตบอีกแล้ว อืม โอ้โห ตามสี่ลูก เอ้ย ตามสองลูก แต่สี่แต้ม ยังไง หมุนไป หมุนไป หมุนมา ปุ๊บไป เข้าไปหน่อยดิ ไม่เข้าด้วย เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 นี่ตบคืนไปดิ ยังไง โอ้โห หมุนไป อืม ไม่เข้าเหมือนกัน ยังไงเพื่อนส่งไหม ส่งไหมผมไหม ส่งมา เรียบร้อย เรียบร้อยไหม อืม ส่งคืนไป ส่งมาหน่อยเพื่อน น่ะ ยืนอยู่ ยืนอยู่ หมุน หมุน เข้าไป นี่ หลอกไปทีนึง เขานึกว่าผมจะเข้าไปเลย์อัพนะ เขาเลยโดด เรียบร้อย ตามสองแต้ม นี่ อื้อหือ โดดเร็วไป โดนหลอกคืนว่ะ หมุนตัวไปหนึ่งที ส่งให้เพื่อนไปก่อน ส่งมาเพื่อน ส่งมา ส่งมา นั่นแหละ หมุนไป สไลด์ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ สามแต้มไป ตามไปแค่แต้มเดียว กดวิ่งเลยครับ กดวิ่งยาวๆเลย มันหมุนอีกแล้ว มันหมุนอีกแล้ว ยังไง ส่งให้เพื่อนคืน ปุ๊บ มันหมุน มันหมุน อื้อหือ เข้าไป ไม่เข้า โอ้โห สามแต้ม ไม่เข้า ยังไง เข้าไหม ไม่เข้า ชูดไหม ไม่ชูด หมดเวลานะ ชูดไหม อื้อหือ ไม่เข้า เอ้ย เอ้ย เข้าว่ะ แต้มห้าต่อแปดนะตอนนี้ ยังไงส่งมาแล้ว หมุนไปทีนึง ชูดไป โดนตบไป อือหือ โดนตบไม่หยุดไม่หย่อน ตบคืนไป อืม โดนตบอย่างเดียว ตบกูเป็นลูกเลี้ยงเลย อืม ล้มไป ล้มไปทีนึง โห แรงตีสี่แม่งตึงว่ะ นี่ผมตบได้บ้าง นี่ดูปุ๊บ โดนตบคืน ส่งมา เข้าไหม เรียบร้อย อีกสามแต้มไป แปดต่อแปด เท่ากันแล้ว โอ้โห ชุดเลย มันยังไม่เข้าหรอก ชุดไหม นี่ไงเราตบไปทีนึง ไม่ยอม ไม่ยอม อืม ตบไปอีกทีนึง ส่งมา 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 ไม้ตายพร้อมแล้วเพื่อน หมุนไป ชุดเลย เรียบร้อย โอ้โห โดดดัง โดดดัง อื้อหือ หน้าทิ่มหัวทิ่มกันเลย ดูเอาว่าตึงไม่ตึงอ่ะ ผ่านไปสองนาทีแล้วยังทำมาได้แค่สิบ สิบเอ็ดแต้มเอง ตึงจัดจัด โอ้ย ยังไง หมุนเอาอีกแล้ว เฮ้ย มาติ เฮ้ย ไม่ได้ล็อก นี่แน่ ยากอยู่ไอ้หนู ส่งมา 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 ส่งมาบ้างแล้ว ชุดเลย เรียบร้อย อื้อหือ ไม่ยอมกันเลยจริงๆ แรงตีสี่ ชุดเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่ลงว่ะ มาเพื่อนรับได้ ขอแก้มือ ลงไป เรียบร้อย สิบเจ็ดต่อสิบสอง ยังไง เรียบร้อยเข้าไปเลยอัพ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ ส่งมาหน่อย ส่งมาหน่อย อืม ดังไปเองเลย เหลือสิบห้าวิสุดท้าย จะทันไหมน้อโอ้ เอาว่ะ เขาตามเรามาแค่สามแต้มว่ะ จะประมาทไม่ได้เลย เนี่ย หมุนไปทีนึง สไลด์มา เข้าไหม ไม่เข้า อืม เพื่อนโดดดังไปเองเลย เกมนี้น่าจบแค่เท่านี้แหละครับ อุ้ย ไม่ ไม่ว่ะ ได้ลูกนึง ลูกท้าย วิสุดท้าย สุดยอด เอ็ม วี พี ก็กลายเป็นของผมไป มา เดี๋ยวเรามาต่อเกมต่อไปเลย เริ่มง่วงแล้ว อัดตอนตีสี่เนี่ย มา มา ฝั่งผมได้บอล ฟุบม้วน ม้วน หมวนอะไร ม้วน หมุน โอ้ อะไรไม่รู้เนี่ย มึนแล้วตอนเนี้ย <laughs> เรียบร้อย เข้าไป ลูกเขาว่าอีกแล้ว ไม่ชอบเลยนะ เจอทีไรนี่ โอ้โห เล่นยากตลอด เนี่ยบล็อกยากมากเลย ส่งมาไหมเพื่อน ส่งให้ผมหน่อย นั่นแหละ ผมทำแต้มให้ เรียบร้อยไป เอาอีกแล้ว ไอ้ลูกเขาว่าอีกแล้ว ชูดแม่งเลย ไม่เข้าด้วย ดูมัน ดูมัน โอ้โห เรียบร้อย คะแนนตอนนี้สี่ต่อหกนะครับ ดังไปแล้ว หกต่อหก ฟุบฟับ ฟุบฟับ โดนตบคืนไปบ้าง นี่ชูไปเลย สามแต้ม มันโดดดังอีกแล้ว ฟึบ ฟึบ นี่ ยก อื้อหือ อืม โดนตบคืนไปดิ ส่งมา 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 โห โดนดังอีกเลยว่ะ เอาแล้วมันโดดดังอีกแล้ว นี่เอาหัวทิ่มไปดิ โอ้โห ตึงจัดจัด นี่ไงเข้าไปเลยอัพไม่เข้าด้วย ตบไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อยครับ มายังไง โอ้โห แย่งเอาพันล่างไป เรียบร้อย เขาแซงไปแล้ว อืม ส่งให้เพื่อนไป โอ้ย โดนตบ ฟุบเข้าไปเลยอัพ นี่ไง โดนตบคืน ส่งมา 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 โอ้โห ไม่เข้า ตึงจัดจัด ตบไป อื้อหือ รู้เขาว่ามันดังครบห้าครั้งแล้ว ส่งมา ส่งมา ส่งมาเพื่อนนั่นแหละ หมุนไปที นี่ step back shoot อื้อหือ ถ้ามันไม่บล็อกเมื่อกี้นะ เข้าแล้ว นั่นแหละ รับพลาด โอ้โห มันดังอีกแล้ว แต้มตามอยู่ ห้าแต้ม ส่งมาเพื่อน ไว้ใจได้เลย นี่ หมุนไป step back ไม่ step back ส่งให้เพื่อนไปเลย ฟุบฟับ ฟุบฟับ แย่งเงาพันล่าง ฟุบ อื้อหือ ชูดซะเลยดีมั้ง ไม่เข้าอีก ยังไง ตามอยู่ห้าแต้ม ตบสักทีดิ อื้อหือ ตามอยู่เจ็ดแต้ม ส่งไหม นั่นแหละเพื่อน step back ไป step back อะไรนะไม่ใช่ นี่ fadeaway อืม ตามอยู่ห้าแต้ม ทันไหมเนาะ ย้อนถึง MVP มาแล้ว เอาดิ มันโดด dunk แล้ว อื้อหือ โดดไปแปดลูกแล้วอะโดด dunk มันอะ มา ย้อนถึง MVP หมุนไป ฟุบ step back fadeaway เรียบร้อย สามแต้มไป ตามอยู่อีก สี่แต้ม ทันไหม เริ่มถ่วงแล้ว เริ่มถ่วงแล้ว ฝั่งนู้นเริ่มถ่วงเวลาแล้ว เริ่มถ่วงแล้ว แย่งเอาพลัง โอ้โห น่าเกลียดไป บล็อกสักที อื้อหือ ทันไหมเนี่ย ไม่เข้าอีก ส่งมา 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 นั่นแหละ โอเค ตามอยู่สามแต้ม มันเอาอีกแล้ว ส่งมาส่งมาส่งมา นั่นแหละ อืม ได้อีกสามแต้ม ตามแค่สองแต้ม เออ ตามแค่สองแต้ม อืม สวย ส่งมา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  หมุนไป ได้ไหมทัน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 อยู่ เสมอแล้วเสมอแล้ว อ๋อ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 ค้างค้าง โห สวย โอเค เสมอ ต่อเวลา ไปสามแต้มทักทายไป โอ้โห สวย บอกไม่ได้อีก ตามสองแต้ม หมุนไป ฟึบ อืม โอเค เสมอ อืม double cut โอเค ได้อยู่ ส่งมา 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 ไปสามแต้ม โอเค นำแล้ว โอ้โห โดดดังเลยวะเอ้ย สวย ส่งมา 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 ดังเองเลย บอกไป ไม่ทัน ถ่วงมั่ง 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 เรียบร้อย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค